ไอเทล มึงสอนกูขับหน่อยดิคันเนี้ย คนเขาบอกกูอะสตาร์ทอย่างเดียวเลยสตาร์ทอย่างเดียวเลยไม่ขี่สักที
ชุดพร้อม
ชุดก็พร้อมแว่นก็พร้อมแล้วเนี่ย
วันนี้นะครับผมเราจะมาหัดไอ้ฝ้ายนะครับขับรถคันนี้นะ 67/7 นะครับนี่สเต็ป 67/7
เออให้กูขับสักทีดิให้กูสตาร์ทอย่างเดียวอะโอ้โห
เดี๋ยว ให้คอมเมนต์มาก่อนขับได้กด1ขับไม่ได้กด2เมนต์มาครับเห็นคลิปนี้เวลาเท่าไหร่นะครับผมมากดไลค์กดแชร์ด้วย พร้อมเปล่า
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
เสียงมึง ไม่ดังอะ
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
ครับมา ขั้นแรกนะ สอนทีเดียวเลยนะไม่ต้องลองให้ดูนะ
เออ
เอาให้รู้เลยนะ ขั้นแรกเอาคล่อมก่อน คันนี้ไม่ต้องคลายสตาร์ทนิ่มสตาร์ทนิ้ว อ่ะเดี๋ยว พอสตาร์ทปุ๊บใช่ไหม เบิ้ลหน่อย แล้วก็กำคลัตช์ใส่เกียร์ค่อยๆปล่อยคลัตช์ไปเลียออกอ่ะ
กดอย่างเดียว
โอเคนะเลีย เอาลองดู มาดูครับไอ้ไฟจะ
เปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บ
เปิดปุ๊บ
แล้วก็
เบิ้ลหน่อย กำคลัตช์ใส่เกียร์เหมือนเวฟเลยอันนี้คลัตช์
กำคลัตช์ตลอดรีบใส่เกียร์
ไป ทีเดียวว่ะน้องๆแม่งเป็นเลยทีเดียวเอาเรื่อง เฮ้ยมันจะกลับได้ไหม ดับไหม เฮ้ยไม่ดับว่ะไม่ เดี๋ยวไหม ต่อไป ลอง หัดออกตัวเลย หัดออกตัว
ว้าว
หัดออกตัวกัน
แม่
ไป เอาพร้อม ต่อไปเราจะ หาได้บ้างนะครับออกตัวโอเค เอา พร้อม กดหน้ากดหน้ากดหน้าหน่อย กดหน้า บาดเลย พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังดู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  ไป มาแล้วเบาๆลองดูครับผมนะได้ไหมมันเรียนรู้ไวนะครับเนี่ยโอ้โห เรียนรู้ไวมากๆ เฮ้ยเราไปส่ง67 67อินฟูเลย
ได้เลยขัน
<laughs> เอาแล้ว ไงครับ
เดี๋ยวกูปัดขี่เองแม่งเลย NGO เนี่ย
เนี่ย ฮะความห้าวเป็นปานีใครครับ
เนี่ยถ้ามีเวลาซ้อมกูขี่เองแล้ว NGO เนี่ย มึงไม่ต้องขี่หรอก
ไปเลย เป็นไง ได้ป่ะ
มันมีที่แรงกว่านี้หน่อยไหม
85ต่อไป85คอมเมนต์มานะครับผมขับได้กด1ขับไม่ได้กด2คอมเมนต์มานะครับผมว่า85ไอ้ฝ้ายจะขับได้หรือเปล่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อจะไปขี่85กูนี่อยากเข้าจังเลยว่ะ
โอเค เจอกันคลิปหน้า
เธอหวานเจี๊ยบ
เจอกันคลิปหน้าครับผมน้องๆจบๆ